โยมเอ๋ย บางทีคนเราก็ใจดีกับคนทั้งโลก แต่กลับลืมที่จะใจดีกับตัวเอง เอาใจไปให้คนอื่น แต่ใจตัวเองไม่มีใครดูแล พูดดีกับคนอื่น แต่กลับดุด่าตัวเองอยู่ทุกวัน หลวงตาอยากให้โยม ลองหยุดสักครู่หนึ่ง วางภาระ วางความทุกข์ หันกลับมาเมตตาให้กับตนเองบ้าง เพราะถ้าเราไม่รักตัวเอง เราก็จะไปรักใครให้เต็มที่ไม่ได้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อใดที่เรารู้จักเมตตาต่อตนเอง ใจเราจะไม่ไหลไปตามคำพูดของใคร และไม่ยึดมั่นกับความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา เอาล่ะโยม มานั่งให้หลังตรงๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วกล่าวตามหลวงตาทีละวรรค คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอภายปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหรามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด โยมจะเห็นว่า แค่หันกลับมาให้ความรักกับตัวเอง ใจก็เริ่มเบาลง โดยไม่ต้องพึ่งใครเลย ลองสวดทุกวันนะโยม ก่อนนอนหรือตอนตื่น ให้เมตตาคุ้มใจเรา ก่อนออกไปเจอโลกที่วุ่นวาย ขอให้ใจโยมสงบเย็นเหมือนสายน้ำในยามเช้า หากโยมต้องการเสียงสวดนำภาวนา ช่องบทสวดมนต์พลิกชีวิต ก็มีให้โยมเปิดฟังได้เสมอ ให้เสียงพาใจกลับมาบ้านหลังเดิม คือ ความสงบนั่นเอง